สวัสดีครับ นายทิวารูปโสม ชื่อเล่นบาง จบการศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ด้วยเกรดเฉลี่ยสะสม สองจุดแปดศูนย์
และในระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัย ผมก็ได้ทำกิจกรรมหลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น หนึ่ง กิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำ ร่วมกับบริษัท เอส ซี จี กับโครงการสร้างฝายชะลอน้ำตามวิถีชุมชน ที่จังหวัดลำปาง สอง กิจกรรมเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม ที่วัดสังฆทาน ในรายวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพ และรางวัลที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือ รางวัลชนะเลิศการประกวดคำกลอนวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ความสามารถพิเศษ สามารถใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในหมวดของ Microsoft Office ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสาม จนถึงเวอร์ชันปัจจุบัน หมวดของการตกแต่งภาพ ทำแอนิเมชัน ตัดต่อวิดีโอ โปรแกรม Photoshop โปรแกรม Illustrator โปรแกรม Flash Media Player โปรแกรม Movie Maker หมวดของการจัดการฐานข้อมูลและการเขียนโปรแกรม โปรแกรม Microsoft เอส คิว แอล โปรแกรม วี บี ดอท เน็ต หมวดของการเขียนเว็บไซต์ โปรแกรม Dreamweaver ความสามารถในการใช้งานพิมพ์ดีดสัมผัส ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สามสิบ คำต่อนาที ประสบการณ์ด้านการทำงาน ฝึกวิชาชีพที่ศาลจังหวัดอุดรธานี ทำหน้าที่ตรวจสอบสำนวน และคอยประสานงานกับฝ่ายอื่น ๆ เพื่อนำสำนวนขึ้นสู่การตัดสินคดี และติดตามพร้อมจัดเก็บสำนวน
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมานั่งชมวิดีโอ และผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง หากจะได้ร่วมงานภายในองค์กรเดียวกับท่าน ขอบคุณครับ